กรมทางหลวงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ก่อนจะมาเป็นกรมทางหลวงในปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนมาโดยตลอดดังจะเห็นได้จากอดีตที่ผ่านมา ดังเช่นเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในสมัยรัชกาลที่ หก ประเทศไทยได้ประกาศสงครามกับประเทศเยอรมันและออสเตรียฮังการีทรงโปรดเกล้าให้รวมกรมทางเข้ากับกรมรถไฟหลวงสังกัดกระทรวงพาณิชย์และคมนาคมเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและเพื่อใช้วิศวกรที่มีอยู่ร่วมกันต่อมาสมัยรัชกาลที่ เจ็ด ในยุคเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กรมทางถูกลดฐานะเป็นกองทางโอนมาสังกัดกรมโยธาเทศบาลกระทรวงมหาดไทยจนถึงสมัยรัชกาลที่ แปด เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทางจึงได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกรมทางเช่นเดิมทั้งนี้ก็ด้วยความสามารถของหลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์หัวหน้านายช่างกองทางในสมัยนั้นซึ่งหลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทางและได้มีคุณูปการต่อกรมทางหลวงอย่างมากโดยเป็นผู้คิดตรากรมทางหลวงเป็นรูปกูบช้างและงาช้างคู่หมายถึงสมัยก่อนการเดินทางระยะไกลต้องใช้ช้างเป็นพาหนะและใช้ช้างช่วยในการสร้างทางต่อมาเมื่อช้างหมดความจำเป็นลงช้างจึงต้องวางงาและเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กรมทางในรัชกาลปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทางหลวงแผ่นดินและต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทางหลวงในวันที่ สี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก และใช้ชื่อนี้จนถึงปัจจุบัน เก้าสิบเก้า สู่ หนึ่งร้อย ปีกรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนาระบบทางหลวงตามมาตรฐานสากลโดยกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม